มาค่ะ ตามคำสัญญา ถั่วดิน ถั่วลิสง ต้มสุกแล้ว อันนี้น่าสิหลายกว่าโลหนึ่งอยู่ดอก น้องเขาเอามาให้ โอ้ น้าสมพรเอามาให้ของน้องยูอิง เดี๋ยวสิแกะสู่เบิ่ง ว่ามันสิเต็มดีบ่ เต็มดีคัก เม็ดสวยมาก ต้มใส่เกลือหน่อยหนึ่ง เอามาเบิ่งอันที่สอง ปอกยากนิดนึง เต็มดีทุกเม็ดทุกในทุกหน่วย เดี๋ยวมาลองอันนี้เบิ่ง เต็มอีก แสดงว่าสิเต็มหมดนั่นล่ะ แสดงว่างามคักอยู่ ปกติน้องเพิ่นขายโลละ 40 บาทค่ะ ใครสนใจติดต่อได้ แชร์โพสต์ไว้อยู่ค่ะ อยู่ในช่อง Anchareewan นี่ล่ะ แชร์โพสต์น้องยูอิงไว้อยู่ เจ้าของหมากถั่วดิน <laughs> ใผอยากได้ก็ติดต่อซื้อนำเพิ่นนั่นล่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ